จะมี
ชลบุรีนะครับรณฤทธิ์
สักหนึ่งแต้มหรือเปล่านะครับ
นักเรียนอาเซียนชุดปัจจุบันนะครับเหรียญทองประเภททีมเดี่ยวกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดภูเก็ตนะครับรณฤทธิ์ผลฉัตรแล้วก็นักเรียนอาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ใน ชุดปัจจุบันนะครับที่ผ่านมานะครับ
ราชบุรีเองก็มีนักตะกร้ออยู่ในระดับนักเรียนอาเซียน หลายคนนะครับทั้งรัฐเดชพิชนันท์รณกฤษ
ต่อไปในการแข่งขันในทีมที่3
หมายเลข14รณกฤษสนฉัตร
นักกีฬาลงสนามครับ
จะมีนักตะกร้อประสบการณ์สูงอย่างอาทิตย์จิ้มทองครับไปเป็นตัวประคองน้องๆนะครับ ในขณะที่ฝั่งของระยองเองเก่ากึกทั้ง3คนฮะ เรียกว่าเดินไปนี่พื้นเป็นรอยหมดนะฮะ
ทีมพร้อม
อาทิยุทธครับ
เริ่ม 0-0
จะเป็นคนโยนให้กับราชบุรีครับคะแนนแรก ราชบุรีเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟก่อนครับ อาทิตย์โยนไป ทางรณกิจเสิร์ฟมา เปิดดีเล็กยกไปสวยครับ
ระยองได้แต้ม
เป็นทาง ภูริพันธ์ศิลาครับ ขึ้นไปทำจังหวะนี้ คะแนนแรกเป็นของระยองครับในเซตแรกของทีมคอ รณกฤษจะเสิร์ฟครับ
0-1
รณกฤษสนฉัตร เสิร์ฟตรงนี้ข้ามมา ออกหรือไม่ออกฮะ หน้าลูกนี้
ระยองได้แต้ม
ออกไปนิดเดียวครับ แต่เป็นของระยองอีกเป็น2-0ในขณะที่ราชบุรีเป็นฝ่ายได้ส่งลูกครับ 0-2
0-2
เสิร์ฟ2ครั้งยังไม่มีแต้มนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ก็ยังออกครับ
ระยองได้แต้ม
รณกฤษนะครับ ยกเท้าเสิร์ฟ3ครั้งนี่ไม่เป็นแต้มนะครับ คราวนี้มาดูจอมเก่าครับรักสิทธิ์แผ่นศิลาเสิร์ฟบ้าง ภูริจะเป็นคนโยนนะครับ
3-0
นำอยู่3-0แต้ม รักสิทธิ์เสิร์ฟไม่แรงครับเปิดได้ภูลชัยยกให้อาทิยุทธขึ้นแต่ลูกนี้นะครับยังเปิดได้อยู่แต่ว่าณัฐวุฒิ ตามมาเล่นไม่ไหวครับ ราชบุรีได้แต้มไล่มาเป็น1-3ลูกเสิร์ฟของรักสิทธิ์นั้นอาจจะไม่หนักหน่วงรุนแรงมากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าจะเจ้าเล่ห์ขนาดไหนครับ
3-1
นำอยู่3-1แต้ม รักสิทธิ์นะครับ เสิร์ฟลูกนี้ไม่แรงรณกิจเปิดล้นไปแต่ว่ามากับคุณชัยยังกลับมาได้ครับแล้วอาทิยุทธเองก็ยังขึ้นไปเตะได้เยี่ยมครับ เตะรอดบล็อกลงมาครับ นี่แหละครับเก๋าสุดในทีมราชบุรีครับชุดนี้อาทิยุทธกิมทอง มาลอยตัวขึ้นไปเตะได้เยี่ยมมากครับ
3 2
นำอยู่3-2ครับ ระยองแต่เสิร์ฟ2ครั้งนี้ ยังไม่ได้แต้มทั้ง2ครั้งครับ รักสิทธิ์เสิร์ฟไม่แรงพรชัยเปิดได้ ยกมาให้กับอาทิตย์ขึ้นฟาดตรงนี้เป็นแต้มเหมือนกัน
ราชบุรีได้แต้ม
ได้มา3คะแนนเท่ากันครับ เมื่อช่วงที่อาทิยุทธ เป็นนักตะกร้อรุ่งๆขึ้นมานี่รณกฤษนี่น่าจะยังหัดเดินต่อแต่ครับ <laughs> แต่ตอนนี้มาเล่นทีมเดียวกันซะแล้ว กลับไปเป็นราชบุรีได้ส่งลูก
3
3แต้มจากนี้ดูครับว่ารณกฤษจะเสิร์ฟทำแต้มให้กับราชบุรีได้หรือไม่ รณกฤษเสิร์ฟมา ภูริศเปิดได้ครับณัฐวุฒิยกให้ล้นไปแล้วครับ โดนทางราชบุรีขึ้นมาฟาดจังหวะนี้มาแต่ก็ยังติดบล็อกครับ ติดบล็อกของภูริศ มานานๆเจอสักทีณัฐวุฒิพาโนมัย ยกล้นไปครับ ระยองก็นำอยู่4-3 อธิยุทธจะโยนให้กับรณกฤษลูกเสิร์ฟยังไม่
3 4
หนักหน่วงเท่าไหร่ฮะลูกเสิร์ฟของรณกฤษ อาจจะเป็นเพราะว่ายังโยนไม่เข้าจุดที่ต้องการก็ได้ครับเสิร์
วงกลม ระยองได้แต้ม
ฟเสียครับ ยังเสิร์ฟไม่ได้แต้มเหมือนกันครับรณกฤษ
หมายเลข14ครับ หมายเลข14
ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ กรรมการ เรียกมาเตือน รณกฤษสนฉัตร เสิร์ฟ
3
คะแนนที่3ครับในชุดนี้ของรณกฤษ ตามหลัง2แต้มครับราชบุรีรณกฤษเสิร์ฟมาเอ้าเสิร์ฟดีครับ
ราชบุรีได้แต้ม
เอาละครับ ตอนนี้อาจจะเรียกว่าถือว่าทางอธิยุทธเองอาจจะโยนเข้าจุดที่รณกฤษชอบครับ เสิร์ฟกี้ใส่ตัวของณัฐวุฒิออกไปครับ ระยองกลับมาได้ส่งลูกอีก3คะแนนนำอยู่1แต้ม
5
5-4 ครับ
4
รักสิทธิ์ 6-7 ปีที่แล้วก็หุ่นอย่างนี้นะฮะ ไม่ถือว่าอ้วนขึ้นนะ <laughs> เป็นคนตัวใหญ่โอ้เสิร์ฟดีครับ รักสิทธิ์แผ่นศิลา เสิร์ฟได้เยี่ยมมากครับ หนีไปเป็น6-4 ฮะ ดูแล้วประสิทธิภาพของลูกเสิร์ฟใกล้เคียงครับ ระหว่างรักสิทธิ์แผ่นศิลากับรณกฤษสนฉัตร
6 4
6-4 ระยอง เสิร์ฟคะแนน รักสิทธิ์ เสิร์ฟไม่แรง พูนชัยยกห่างไปนิดหนึ่งมาอาทิยุทธเตะข้ามมาได้แต่ว่าคราวนี้โดนบ้างแล้วครับภูริศขึ้นเลยฟาดตรงนี้คล่อมบล็อกของพรชัยลงไปครับ บล็อกของพูนชัยนะครับ ณัฐวุฒิพาโนมัย ว่ายกไปให้น้ำหนักดีมากครับ ยังได้เสิร์ฟอีก1คะแนนด้วยนะครับระยอง7-4 แต้มครับ
7 4
ภูริศโยนให้กับรักสิทธิ์ครับ น้ำหนักดีครับหน้าเสิร์ฟยอดพูนชัยต้องเล่นจังหวะ2ครับณัฐวุฒิยิงเกี่ยวได้อยู่ เป็นโอกาสของราชบุรีบ้างคราวนี้อาทิตย์เป้า มายกล้นไปนิดนึงครับพูนชัยโบทาน อาทิยุทธเลยเล่นไม่ได้ครับ ลูกนี้น่าจะเป็นลูกขนมแล้วนะครับแต่ว่าพูนชัยโบทานเองก็พลาดครับ ตาม4แต้มเลยครับราชบุรี แล้วจะได้เสิร์ฟใน3คะแนนนี้ครับ
8
4-8 อาทิยุทธโยน เสิร์ฟไม่ข้ามครับรณกฤษ
ระยองได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟ ไม่เหมือนรัฐเดชน้อยเจริญซะแล้วครับรณกฤษสนฉัตร คราวนี้ตาม5แต้มเลยครับ เจอนักตะกร้อระดับเขี้ยวลากดินอย่าง
4 9
ณัฐวุฒิพาโนมัยรักสิทธิ์แผ่นศิลาภูริศแผ่นศิลานี่ทำอะไรไม่ได้ครับเสิร์ฟตรงนี้ ออกครับ
ระยองได้แต้ม
ระยองหนีไปเป็น10-4ต้องขอเวลานอกครับ ต้องขอหยุดเกมเลยราชบุรี โอ้แต้มของระยองไหลไปแล้วครับ ขึ้นท่านที่เลข2หลักไปแล้ว ลูกเสิร์ฟของรณกฤษเองก็ ยังเล่นงานไม่ได้ครับ คะแนนนี้ก็ออกไปอีก ท่านผู้ชมก็ ส่งความคิดเห็นกันเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ทาง SMS 4221565 ซึ่งการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยและบริษัทอาดามัสเวิลด์นะครับที่ถ่ายทอดสดให้กับ แฟนๆตะกร้อได้มีโอกาสเห็นความก้าวหน้าของการแข่งขัน เซปักตะกร้อไทยแลนด์ลีกในบ้านเราครับที่มีส่วนช่วยทำให้ทีมชาติไทยของเรานั้นพัฒนาหนีห่างจากคู่ต่อสู้ไปได้ค่อนข้างเยอะครับ เปลี่ยนแล้วครับ ในเมื่อเอาดาวรุ่งลงมาแล้วเสิร์ฟเล่นงานนักตะกร้อของระยองไม่ได้คราวนี้เปลี่ยนเอาตัวเก๋าลงมาครับ เอานักตะกร้อที่ประสบการณ์เยอะอย่างสกลจันดวงลงมา อดีตนี่ก็เคยเล่นให้กับทีมกาญจนบุรีครับ เอาละครับดูนะครับเสิร์ฟคะแนนแรกของสกลจันดวง จะเป็นยังไงฮะ
4 10
4-10ครับ ตาม6คะแนน สกลเสิร์ฟมาณัฐวุฒิรับหล่นหรือเปล่า ขึ้นไปเหยียบนี้แล้วติดบล็อกของอธิยุทธออกครับ เป็นคะแนนของระยองอีกครับ 11-4 แล้วจะกลับมาเป็นระยองได้เสิร์ฟ โอ้โห
11
หนังคนละม้วนกับใน ทีมขอซะแล้วครับกลายเป็นระยองตอนนี้ นำไปห่างเลยครับ หนีไป7แต้ม ดักสิทธิ์เสิร์ฟตรงนี้ไม่แรงสกลเปิดพอได้ครับคุณชัยยกมาให้อาทิยุทธหนีบล็อกด้วยมาเตะใส่ภูริศแผ่นศิลาออกไปครับ
ราชบุรีได้แต้ม
ได้แต้มได้ขึ้นมาเป็น5-11คือราชบุรีก็ต้องการที่จะเอาชนะในทีมนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้ทีมของตัวเองนั้นได้3คะแนนครับ ถ้าชนะ2ทีมมันก็ได้แค่2แต้ม
5
ได้3คะแนนนี้มันจะทำให้อันดับของตัวเองนั้นขยับขึ้นไปอาจจะขึ้นไปถึงอันดับ6ได้ จากที่ตอนนี้อยู่ในอันดับที่9ดักสิทธิ์เสิร์ฟแรงไหมโอ้ลูกนี้ดีด้วยครับ สกลได้แค่มอง 12-5 โอกาสที่เซตนี้จะเป็นของระยองมีเยอะครับ เสิร์ฟคะแนนสุดท้ายของราชบุรีในชุดนี้ครับ
12-5
12-5รักสิทธิ์นะครับ หุ่นแกไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆฮะ ไม่เห็นหน้านะฮะ เอาละครับอธิยุทธเปิดพูนชัยยกจากนอกสนามมาล้นอีกแล้วครับ โอ้ วันนี้ เทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งกันแล้วนี่ อย่างน้อยๆตัวยกของระยองโดยณัฐวุฒิ พนมัยเนี่ย เป็นต่อฮะ ตัวเสิร์ฟอาจจะค่อนข้างจะอาจจะถือว่าใกล้เคียงกันฮะ รักสิทธิ์พันศิลากับสกลจันดวงนี่ก็เล่นมา รุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกันนะครับ5-13 ครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะในเรื่องของ ประสิทธิภาพในการเสิร์ฟ แต่ดูแล้วตัวยกของอย่าง ณัฐวุฒิ พนมัยนั้นดูจะ เหนือกว่าพูนชัยโวทานของราชบุรีอยู่นิดๆครับ
อีกแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ สกลจันดวงเสิร์ฟยังไม่ข้ามฮะ
5-14
แม่จะซื้อบล็อกก็ลำบากฮะ ต้องเอาข้ามมาก่อนโอ้แล้วเสิร์ฟตรงนี้ออกครับ
ระยองได้แต้ม
เซตแรกในทีมคอก็เป็นของระยองครับ เอาชนะไปได้ 15-5 เริ่มต้น